ครับค<า>่ะพี่เต็มก่อนเลยค่ะกับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะพอเดี๋ยวคนดูจะได้ดูกันแล้วหลังจากที่แบบผ่ายเปนไงก็รับประกันว่ามันมากดูเดือนม,นมากครับอตอนขายทำเป็นยังไงบ้างก็ก็คนก็เต็มที่มากแล้วก็<ส><ญ>แล้วก็เราก็ฝึกซ้อมกันตลอดเวลาฝึกซ้อมเป็นเดือนเป็นเดือนนะครับอาจจะ เสร็จแต่ละคิวเลยอย่างเงี้ยก็รวมถึงทีมบ้าที่แบบก็ทำงานร่วมกับกีฬาด้วยเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าอะไรนะครับไปถึงเรื่อกอนนั้นอย่าซัสซีเป็นคนชอบดูแกลลคอมบี้แกลล์กำลังงานแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะมีคอมบี้ที่สู้กับคนที่สู้กับซอมบี้ใช่คนที่สู้กับซอมบี้อะไอ่ะงี้ยพี่บ้าเหรอคะในเรื่องต้องดูทุกอย่า ดูเดือด <Techn Pokémon> แน่นอนก็เป็นก็เรียกว่าเป็นหนังแอคชั่นอ่ะเนาะครับผมก็จะได้เห like ็นอวยไทยศิลปการต่อสู้มวยไทยในเรื่องค่อนข้างมากแล้วก็เป็นการต่อสู้แบบรเปล่าทั้งเรื่องเลยก็ไปเรียนก็ไปเรียนเพิ่มครับก็โดนส่งไปอยู่ในค่้ายมวยก็เป็นเดือนขอนที่จะเปิดคลองอะไรเงี้ยก็เป็นจุดไปซึ่งเราก็พิวมากก็หมาในวาพิวมากพิวมากก็ตอนแรกก็ยังแบบ ยังไม่ค่อยได้แต่พอก็ถ่ายไปมันก็มันก็ปรับเปลี่ยนได้ครับในหนังเรื่องนี้เสน่ห์มันเป็นยังไงครับก็เสน่ห์อย่างที่บอกก็คือเป็นแอคชั่นแอคชั่นเลยแล้วก็มีเอ่อเส้นเรื่องก็คือความรักตัวนางเอกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าความรักของคพี่พี่หนีตลอดเวลาเลยหนีผมเนี่ยหนีหนีอย่างเดียวเลยสู้อะไรไม่ได้ก็หนีแล้วก็พ่อแล้วก็หนีแล้วก็พ่อ ซึ่งในเรื่องที่ทาดูเหนื่อยมากเพราะมันบิดไเพราะต้องวิ่งเยอะต้องขาไปซ้อมหน่วยค่ะตอไปซ้อมวิ่งกับใค่เรนเหื่องของค่ะเป็นไงบ้างใครเรื่องเขากินินก็เป็นคุณหมอค่ะเป็นแพทสิเป็นที่ที่แบบว่าดูอ่อนหวานแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขไปอยู่ในสถานการณ์ที่หนัก ขเลยต้องซูชีวิตแล้วก็แล้วก็ต้องดึงความเส้นสข็งความเส้นสข็งขไไอัไออกมาสแล้วก็จริงๆแล้วภาระหนักไปดอยู่ที่ว่าต้องเล่นแบบหเออคุณบอก,ออบอกอเราวต้องไปรอล็อปวาว่าการที่มันใช้ร่างกายมากกว่าด้วยมันค่อนข้างจหนักหนักกว่าคาช่ลาค เหนื่อยไหมครับเหนื่อยครับวิ่งวิ่งวิ่งด้วกันเลยค่ะตอนพี่เขาติดต่อมาเขาบอกมาว่าเราต้องวิ่งขแต่แต่ก็พอรู้พอรู้ได้เพราะว่าก็หนักซัฟฟี่ค่ะเราเหนื่อยเสด็จเราเราต้อใจเรื่องซัมมี่เราเคยดูแล้วใช่ไหมแต่ก็แบบเคยหนักซัฟฟี่มาบ้างแบบก่อนถ่ายเอ๊ะถ่ายในสภาพนู่นแล้วแบบก็มีแบบเป็ูหนักซัฟฟี่ไปบ้างพอมาแสดงจริงแล้วเหนื่อยกวัดประตูไหมลูกเหนื่อยกว่า บอกว่าตอนช่วงแรกๆที่ถ่ายก็คือมีกลัวมีหลอนเลยตอนแรกแบบกลัวแบารไม่เสิ่งประสับกรากคือแบบอยู่จอคุยกันรูเรื่องแล้วถ้าเขาถ้าเขาได้เจอทองปี้มาแล้วแหละี่พิ่ทำานนะคะทำงานรุ่งารืองก็ถูเต้นมากก็ได้ทำงานกับเต้นาติดตามผลงานเต้นอยู่แล้วน่เ้ ถูกมากแล้วก็ตื่นตาตื่นใจค่ะต้องการแบบดั้ชาตหรืออลังการมากจริงๆวรับเล่ก็คือเจอหนักเลยนะคะกก็จริงๆแล้วกดในคัาแบบสื่อสารความรู้สึไมไม่ได้เรียไม่ได้หนุเขาถึงแปลว่าคุณไม่ต้องวิ่งเฮ้ยเฮ้ยเอาละมาสปอย่างนี้เลยปะไปดามอดูวันที่9จอดูวันที่9ไปดา กคือแบบว่าเออไม่เคยมีลูกอะไรยเงี้ยแต่ว่าจริงๆก็ครของเล่นชก็คืแค่จาต่างบก็ันาเข้าใจก็จะตกต่างในเรื่อที่ช่วาต่างเรื่องแบบโปรดักชั่ต่างนะ่าเว่าย่างดที่หมกเล่าตอนแรกว่าคือไรวอย่างเงี้ยเป็นกรรเวจริงๆภาพสวยแบบเตรียมกองถ่ายพรกานตอนี เกในตัวเซ็ตฉากเซ็ตทั้งโรงเบียบารีารงลัมาตโครงพื้นลงอการคะแต่บความคาดหวังเรืองี ให้คนได้ดูแบบมันมันมันมีแอคชั่นมีทั้งเทเบิลมีทั้งดราม่ามันมีครบมรสชาติครับแต่คิดว่าดูรวดเดียวหมดแน่นอนจริงๆตลาดนี้ตลาดหนีงเป็นของพี่ของพี่เนี่ยค่ะจริงๆในแบบรุ่นนี้ก็เยอะแล้วก็ได้รับการตอบรับดีมากพอเรากดดันนะคะพอเราก็ไปทำในมัดเป็นมัดก็ในในในส่วนนั้นเอนเราก็ใส่สิ่งต่างๆไป เพามาเช่นเราก็คิดว่าแล้วถ้าเกิดเป็นมอดี้เอาแบดกับกับหรือเปล่าระยะการต่อสู้ระยะประชิดอะไรเงี้ยหัวตัดไวไทยเนี่ยเราจะเนี่ยผ้ามันจะออกมาเป็นยังไงมัฒนธรราของเราจะออกมาใช้กับต่อสู้ได้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะแตกไปแล้วก็บทของซอมบี้ก็เรามีทราใหม่กินน้ำตาลไวแบบไหนของพี่เนี่ย ลองประมาณนั้นนะครับประมาณวันที่เก้าดีครับหมาปากเรื่องนี้ไหนค่ะได้ด้วยครับผมก็ฝากภาพยนตร์แอคชั่นซอมบี้เรื่องแรกของเนดบิวต์ประเทศไทยด้วยนะครับก็รับรองว่าบูเดือดมันแน่นอนวันที่เก้านีครับ ฝากไว้ก <of my heart> ับพ <ck touch> <heart> ี่ายนะคะฝากอะไรคะเปบก็ก็ฝากติดตามไว้นะคะก็เราสนถ่ายทำแล้วก็ติดตามแล้วก็เพิ่มพ yeah, <heart> ูนกันมากๆแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความบันเทิงเรื่องนี้แล้วก็มีความสุขกันได้แบบได้มาดูหนังของเราขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ